สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆที่น่ารักของความทุกคนนะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะเราจะเรียนรู้ในหน่วยนะคะวันสำคัญของชาติค่ะ ซึ่งวันแรกที่เด็กๆควรจะรู้จักก็คือวันเด็กนะคะ วันของเด็กๆทุกคนนะคะ ซึ่งก็คือวันเด็กแห่งชาตินั่นเองนะคะ กิจกรรมวันเด็กมีหลากหลายเลยนะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูอำจะพาเด็กๆไปดูนะคะ ว่ากิจกรรมวันเด็กแห่งชาติมีอะไรบ้างค่ะ นี้นะคะเราเรียนหน่วยนะคะวันสำคัญของชาตินะคะ ซึ่งวันแรกนะคะที่ครูอำจะแนะนำให้เด็กๆรู้จักก็คือวันเด็กแห่งชาตินั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะวันเด็กแห่งชาตินะคะ จะตรงกับวันเสาร์ที่2นะคะ ของเดือนมกราคมของทุกปีเลยค่ะนะคะ ซึ่งนะคะกิจกรรมวันเด็กก็มีกิจกรรมนะคะให้ของขวัญกับเด็กๆค่ะ อย่างเช่นนะคะ เด็กดีมีมารยาท เด็กดีพูดจาไพเราะอ่อนหวาน เด็กดีตั้งใจทำกิจกรรมเนี่ยค่ะ คุณครูก็จะมีของรางวัลมาให้นะคะ เป็นเช่น สถานีตำรวจกิจกรรมนะคะ ส่งความสุขให้เด็กๆทุกคนนะคะ เด็กๆบางคนอาจจะเคยไปร่วมกิจกรรมนะคะ แล้วก็อย่างเช่นนะคะ ตามหน่วยงานต่างๆ เช่นทำเนียบรัฐบาลค่ะเด็กๆนะคะ ทำเนียบรัฐบาลก็จะเปิดโอกาสให้เด็กๆนะคะ ได้ไปสัมผัสนะคะ เก้าอี้นายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีนะคะ ก็จะเปิดโอกาสให้เด็กๆได้เข้าห้องทำงานของท่านนะคะ ได้พบนายกรัฐมนตรีด้วยเอาละค่ะ หรือแม้กระทั่งหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนก็จะจัดกิจกรรมให้เด็กๆนะคะ เห็นไหมล่ะคะเด็กๆ เด็กๆมีความสำคัญมากเลยนะคะ มีแต่คนรักทั้งนั้นเลยนะคะ เด็กดีมีแต่คนรักนะคะเอาละค่ะ กิจกรรมวันเด็กนะคะ เราก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีมามอบของขวัญให้เด็กๆ อย่างเช่นนะคะ ลูกโป่งสวยๆ เหมือนเพื่อนสองคนนี้เขากำลังถืออยู่นะคะ หรือเป็นหน่วยงานเช่นธนาคารออมสินนะคะ ก็จะเปิดนะคะ แจกกระปุกออมสินนะคะสำหรับเด็กๆที่นำเงินไปฝากในวันเด็กนะคะเอาละค่ะ เห็นไหมล่ะคะ กิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพเด็ก ซึ่งนะคะไปร่วมกิจกรรมนะคะ มากมายสนุกสนานนะคะ เขาให้แต่งตัวสวยๆหล่อๆไปร่วมกิจกรรมเอาละค่ะเอาละค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะเราเตรียมสีไม้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาระบายสีภาพนะคะ เด็กไปที่ทำ ไปร่วมทำกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินะคะเอาละค่ะครูอาร์มขอเน้น2อย่างนะคะ เด็กๆคะ ผมใช้สีอะไรคะลูก สีดำนะคะ ใบหน้าใช้สีอะไรคะ สีครีมนะคะ หรือสีเนื้อนั่นเอง แขนขาใช้สีครีมสีเนื้อนะคะ เวลาระบายสีนะคะ เวลาระบายสีภาพนะคะ ให้เด็กๆไล่ตามขอบก่อนนะคะ อย่างผมก็ไล่ขอบเส้นผมมาก่อนนะคะ แล้วเราค่อยระบายด้านในเพื่อนะคะจะไม่ให้สีออกนอกเส้นนะคะ เด็กๆค่ะระบายให้สวยเลย ต่อมานะคะ ใบหน้าค่ะ เราจะใช้สีเนื้อหรือสีครีมนะคะระบายนะคะ เราไม่ใช้สีเทียนแล้วนะคะ สีไม้เราก็นำมาใช้ให้ถูกต้องนะคะ ใบหน้าของเรานะคะเป็นสีขาวหรือสีครีมแบบนี้จะสวยกว่านะคะ ถ้าเราผู้หญิงกับเด็กผู้ชายระบายสวยๆนะคะ ที่เหลือนะคะเด็กๆระบายสีตามจินตนาการเลย คุณครูขอเน้นแค่ผมสีดำใบหน้าสีเนื้อนะคะลูก ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันสำคัญของชาติวันนี้นะคะ ซึ่งนะคะวันแรกที่เราได้รู้จักก็คือวันเด็กของแห่งชาติ วันของเด็กๆทุกคนนะคะ วันที่เด็กๆนะคะ จะได้แสดงออกถึงความสามารถนะคะ และได้เที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่จัดขึ้นนะคะ จะได้รับการแจกของขวัญจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ได้ไปนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลเลยนะคะครูอำหวังว่านะคะ วันเด็กปีนี้นะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้เด็กๆนะคะคำขวัญวันเด็กแห่งชาตินะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆ เด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ เด็กดีเชื่อฟังคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูอำในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ